ไปไปแก๊งเด็ก ปุ๊บปั๊บ
อย่าแอกอย่าแอกอย่าแอก
พากันกินให้เบิดเด้อ
ครับอย่าแอกขอโทษที
บ่รวมเด้อ
อย่าอย่าแอก
กินส้มตำปะ
เอ้ยบอกกิน
คนย่านเฮาใส่ได้นี่เนาะ
รูเรียมรูเรียม
น้ำบักเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองนะอะไรก็เน็ตผมครับ
เอากินโตไผคือหอมแท้
บอแมนนะ
เอฟเซมยาปะพานุ่มเด้
พูนพูนพูนน่าจะเพิ่นน่ะ
เด้
บอแมนน่าจะเพิ่น
โอ้ยกล่องกระหัง
เอ้านี่ซื้ออีแกะคือทักมาเอาบ่แม่น
ไผ
ไอ้ว่าฮู้จ้ะ
ไหมผู้สาวเหรอ
นี่ซื้อกับ เมียผู้ใดฮู้
ม่วนน่ะ
นี่ซื้อกับเฮ้ยมา
ผู้สาวมีผู้สาวแล้วค่ะเด็กน้อยซุ่มนี้
ผู้ใด
ผู้ดำครับ
เฮ้ยมีผู้บ่าว
อ๋อกูรู้ละแพ้
ผู้ใด
เอ๊ะเอ๊ะเนี่ยที่ยืมกระเป๋าไปกระเป๋าละครับบางเจ็ดร้อยกว่าบาทกับกระเป๋าสามร้อยบาทคุ้มมาไปแลกกัน
โคตรคุ้ม
ติดบ่กอซูน
บอครับ
บ่เหลือครับ
อืมบ่ติด
ติดอีหยังเนี่ย
ผมบ่ติดยักโตเลยครับ
มอสอ ล้อมอสอสู
เบิ่งบ่
เบิ่งแล้ว
เอ้ยเบิ่งหยังนะเพิ่นบ่ได้เอาใบให้นะเพิ่นจะเอาให้ใบแค่คนอันนี้เอา
ถ้าสมมุติแบบเปิดมา
ไปซื้อในปิงปองมาตีปิงปองเฮา
มอสอมอสอจังซี้
เพราะว่าจะเขาไปเอาอะปิงปองก็ไอ้สมุดหนังสือผมอยู่
ไปเอามาตีอยู่บ้านเฮา
อืม
เอาเขาไปเอาไปเลยครับ มันพวกเขาให้ย้ายห้องนะครับ จากผมอยู่ห้องสิบสองได้ย้ายไปอยู่ห้องสิบสาม
เอ้า <laughs> ก็ใหญ่ใหญ่ลง
เมื่อย้ายย้ายอาคารหนึ่งอะย้าย
คือใหญ่จั่งใดคือบ่ใหญ่ให้มันลดคือใหญ่ให้ขึ้นตัวเลขไปเรื่อย
หลายห้อง แค่นี้มาแค่อาจจะก็อยู่ห้องสิบสองธรรมดาครับแต่ได้ย้ายไปอยู่ห้องสิบสาม
หือ
หาเอา
เด็กน้อยขี้
เอออะไรจะอายทำไมกล้องอ่ะ
เลี้ยงไว้ค่ะเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เดี๋ยวก็โต
เฮ้ยใครโทรมาเนี่ย
แต่ว่าห่าเที่ยแบบ
เดี๋ยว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 
ตอนนี้ตอนนี้พากันอยู่มหนึ่งค่ะอีกจักหน่อยสิบ่แล่นนำก้นหนุ่ยแล้วค่ะอีกจักหน่อยเขาสิไปไผไปมันค่ะ
ฮัลโหล ฮะ เอฟกินเนื้อย่างกับอานุ่ยอยู่นี่ เอฟกินเนื้อย่างกับอานุ่ยอยู่ฟังเสียงบ่
ผู้ใด
แม่
เอ้าเขาหากันจนเจอแล้วบอกแม่ไปเราหากันจนเจอแล้วอยู่ที่หน้าโรงเรียน
อืม บ่กินกับซุมหรอกครับครับเล่นข่าวเดียวอยู่
เอ้ยเอาเอ้ยเอามันใส่แหมเด็กๆที่น่ารักทุกคนบริการแหน่ต
อืม อิหยังเกาะ
ิ
รอบหน้าผมบ่ไทยแล้วเด้อสิกดอุ้ยเป็นคนไทยคนอยู่คนลาวมากเลย
อิหยังเกาะแม่
ท้ากับท้าบะทัว
มันกระทาดิเฮ้ย
เอาไปยัง แม่เปิ้นโทรมาวางเด้
ให้กลับบ้าน
เอา เอาให้กลับบ้านตอนนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงกินเสร็จแล้วกลับบ้าน
โอ้ กินเสร็จแล้วก็กลับบ้านตัวเนาะ เอาน้ำซุปใส่
เอาหมูลงห่อลวกให้ ให้ได้น้ำซุปหมูที่อร่อย ซุปหมู
อยู่กับแก๊งเด็ก เด็กในวันนี้ปีหน้าเป็นผู้ใหญ่ เฮ้ย ปีหน้าพากันเป็นเป้าเหรอตัวนี้
มีแต่เด็กหน่อยไปเติบแล้ว
หืม
มีแต่เด็กหน่อยไปเรื่อย
เอาคือว่าจังสัน
ๆเนี่ยบ่เปลี่ยน
<laughs> คือว่าจังสัน
อ๋อ อ๋อรอตอนใหม่ก็ต้องต้องหน่อยไปเรื่อยๆมั้ง
พากันกินให้เบิดเด้อดูค่ะ
อย่าไปเอาใครอยู่บ้านครับ
เอ้าอ่าวให้อยู่ด้วยล่ะนี่ด้วยใคร
ไม่ไม่ใช่ไข่เหลืองอ่ะ
ไข่เหลืองครับกินใส่ไข่เหลืองไข่แซ่บครับ
อ๋อ มาค่ะทุกคนกินเนื้อย่างด้วยกันค่ะ กับ แก๊ง สามสหายขาดไปหนึ่งพนอ
หนึ่งคะแนน
หนึ่งคนน้อย
บ่อ้วน
อีกหนึ่งพนอกลับบ้านแล้ว
หนึ่งคนน้อยยังคนละคนกัน ซุมนั้นมันกลับบ้านไปแล้ว
อืม
ซุมช้าของเรา
โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ละค่ะ พาเด็กๆมากินเนื้อย่างนะทุกคน
โอเคโอเคโอเค พี่กำลังแบบ
ถ้าพากันอยากกินตำบักหุ่งไปตำเอาเด้อ
โอ้โหไม่อยาก
เอาสุกโรตีคือกินไว้แท้
คือแบบ
ถูกไหมเถอะ
เฮ็ดเฮ็ดสุกๆเด้อ
ว่ามันเป็นมันเป็นเนื้อสไลด์ไหม
บ่ายลงบ่ายลงบ่ายเลย
กินสุกๆเด้อครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหมูมันอันตรายอยู่เด้อครับ
เนื้อว่าคิว
เนื้อสไลด์
ซื้อเนื้อว่าคิว
เนื้อเนื้อสไลด์นะครับเนื้อสไลด์
ผักบุ้งผักบุ้งใส่
มันสุกเร็วอยู่แล้ว
ใส่ผักบุ้งเข้า
โอ้รถอ้อยเต็ม เต็มเลยเต็มเลย จัดหนักเลยรถอ้อยอ่ะ
อุ๊ย
เออ โอเคค่ะทุกคน กินเนื้อย่างก่อนเด้อค่ะ เอฟ บอกทุกคนกินเนื้อย่างก่อนเด้อครับ
เออขอไปกินเนื้อย่างก่อนนะครับผม กับ กับหมูครับ